เราสบ,บายดีสบ,บีได้นะโฟกับต้น itj channel นะเดีอว,ว่าตัวน,น,นี้สจากไหนมานีมาอ่าสีสีพามาเบิ้งบรรยากาศอาณาหมู่บ้านเขตสุนทรบทของนะเราเนาะเขตใต้สุดเขตเมืองดักจึ้งเนาะที่ว่าติดกับสเสนเวียดนามเนานะก็คือแบบสีมาเบิง้งเบิ้งบรรยากาศว่าเขตอาณาเขตสุดทียเขาอยู่นี่ก็คือแบบโแบมบแบบีสัญญาณเลยภาษาเฮาเฮาสีมาแบบ ก้อนสีมีสัญญาณก็คือได้แบบได้ขึ้นมาภูขึ้นมาทราแดนอาศัยสัญญาณเวียดนามเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศเด้อนี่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 ก็คือแบบตมอเสาตมเอบาเสาเขตแดนเนาะก่อนสีมีสัญญาณเลยว่าแบบสิทโทรหาบุคคลน,นั่นนี่ก็คือตองต้องได้ขึ้นมาจุดนี้เนาะแจ้งสมาร์ตอานานำสายสัญญาณอินเทอร์เนต็ตได้เนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศเด้อ กือ,อบหมู่บ้านหนึ่งเนาะที่ว่าขึ้นมาอยู่ในจุดนี้เนาะเพราะว่าห่างจากอาณาไซเดนวินาบอบ,บอดอาณาสองสองรอยกิโลโอุย้ยบอฮอดลอยบอฮอดลอยโลบอหอดลอยเมตรบอหอดสองร้อยกิโลได้บอฮอด100ลอยเมตรเนาะเดี๋ยวสิพาเปิ่งบรรยากาศเด้อจุดนี้เนาะจุดนี้นก็คือแบบจุดหลักใหม่เขตชายแดนของเวียดนามเนาะน่ สุดล่อโทรกำลังโทรหาเมียว่าผู้สาวเนาะฝังนี้ลาวนะโอ้พี่ลึกแท้ทรหาลูกไายเบิ่งพาบรรยากาศพนะี่น้องเบิ่งสภาพเส้นทางขึ้นมาลิ้นโทรศพนะัพท์เนาะน,น,น,นี่นเกือบหมู่บ้านหนึ่งเลยอยู่นี่ <laughs> บอลลินบอลลินสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะสัญญาณโทรศัพท์แมันอยู่จุดนี้เนาะห่างจากบ้านมาประมาณกิโลปลายเนาะเพราะว่าอยู่โซนบ้านก็จะโบมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตลาวเนาะงโบมีสัญญาณโทรศัพท์เนาะเาต้องได้ขึ้นมาจุดนี้นั่นนี่สายแดนเวียดนามเนาะด้านด้านข้ามเมืองเวียดนามเนาะเส้นทางก็จะปูขอดกีดเด้อพี่น้อง แต่กลับมาทีเส้นทางบ้านเฮาเนาะจะเป็นแบบนี้เนาะพาบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพาบรรยากาศจุดที่วารนโทรศัพท์เนาะจุดเซ็นเตอร์พอยต์ของบ้านบล้องเนาะต้องขึ้นมาจุดนี้ดิสิพาเบิ่งบรรยากาศเด้ออ้อาจารย์สมยศ ไก่สำเร็จก็ต้องได้มาเนาะเพื่อเพื่อสัญญาณเนาะไก่สำเร็จก็ได้มาพื้นทงผูสูงประมาณพันสูงประมาณพันสามพันสี่อยู่คนละแจเลยเนาะโทรหาเมียว่าจะโทรหาผู้สาวเนาะคอน่ะโทรหาลูกสาวแมนวนะ่เนาะโทรหาลูกสาวบุดลปนันตีโทรหาผู้สาวอะไรกลัวบ่ เบิ่งภาบรรยากาศละก่อนสิได้ขึ้นมาใส่สัญญาณนี่ผมเป็นงางเน้อพี่น้องมาประมาณกิโลไปจะค่อยสามารถนำใส่สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้เนาะสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่ก็บแมนของลาวอีเด้ได้ซื้อเบอร์เวียดมาใส่เนะาะจังได้เนาะใส่สัญญาณของเวียดนามนาอืมโอ้ยอ,ออฟฟิศบมมีสัญญาณาต้องได้มาพี่เนาะ ภาพป้าไม้ก็เป็นเว็บป้าไมา้ปปมแป๊กเนะเาะแล้วภาพบ,บรรยากาศเนาะคร่าวๆจุดเซ็นเตอร์พอยต์ของบ้านสัญญาณโทรศัพท์บ้านครับผมีเขาก็ต้องได้ขึ้นมาใส่สัญญาณของเวียดนามเนาะ สภาพทางบ้านเขาก็จะจะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ว่าข้ามไปเวียดนามทางปูคนกีตเดอ้อโลโยกมือไ้้แม่กระสีประมาณนี้เดอ้อพี่น้องเดอ้อบอลลิ้นโทรศัพท์เนาะเอามาใส่สัญญาณของเวียดนามเนาะเอาไว้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ก,กดแชร์กดติดตามพร้อมเด้อทุกคนเพื่อไปกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆไม่ๆล่ะสิถ่ายลงอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นเนาะเกียรติสมบทของเราไป <c oughs> ว่าโอ้แตกต่างจากเวียดน,นามเลยเนาะโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหนะ้า